ตอนนี้ก็มาถึง ที่พักของลำลำไยแล้วนะครับผม ก็ ก็ยังพูดคุยกันอยู่ครับ โอ้ ครับ เย้เนาะ ดูครับว่าน้องอายจะออกอาการไงครับ ครับก็ดีใจครับลำไยครับ ก็นานๆเจอกันทีครับ วันนี้ก็พาน้องอายครับแวะมา หาอาลำไยด้วยครับลำไยก็เป็นเป็นหลานนะครับผมหลานของ อ่า เป็นลูกเป็นลูกของน้องแอมนะนะครับผม น้องอายกับน้องแอมก็เป็นพี่น้องกันครับ ส่วนลำไยก็เป็นลูกของน้องแอมนะครับผมก็เป็นหลานของน้องอายครับ นะครับ ลำไยก็ทักทายครับ พูดกับ น้องอายว่าสบายดีไหม <laughs> ก็ระยะทางเดินมาครับก็ประมาณสามกิโลครับ ก็เดินมาตั้งแต่ที่พักของ อ่าน้องอายนะครับ มาหาลำไยก็ระยะทางสามกิโลไปกลับก็หกกิโลครับ นะครับก็เยี่ยวแตกครับเยี่ยวแตกก็เป็น อ่าธรรมชาติครับธรรมชาติของ อ่าอ่าน้องช้างนะครับก็เวลาเจอกันเวลาดีใจก็เยี่ยวแตกขี้แตกนะครับ ส่วนน้องอายก็ เยี่ยวแตกลำไยก็เยี่ยวแตก มาอายไปไหนอาย ใส่น้องอายหิวครับอยากกินอยากกินอ้อยครับ เอาเอา ลำไยก็ทับมาแล้วครับสงสัยน่าจะ อ่าเดี๋ยวจับเลยครับ เอา เอ๊ะ ครับดูหางชี้นะครับ <laughs> ยังพูดคุยกันอยู่ครับทักทายกันอยู่ครับ เอา เอ๊ะ เอา เดี๋ยวปล่อยให้ วันนี้ก็มาปล่อยให้น้องอายพูดคุยกับลำไยนะครับผม ดูลำไยทำครับลำไย <laughs> ไม่รู้เขาพูดอะไรกันนะครับ น่าจะถามเรื่อง เป็นยังไงบ้างสบายดีไหมประมาณนี้นะครับ <laughs> อืม แล้วก็ตอบกันไปตอบกันมานะครับ ไม่รู้ว่า น้องอายกับลำไยพูดอะไรกันนะครับ <laughs> เย้ เนาะ เดี๋ยวเขาไปดูใกล้ๆ น้องอายครับน้องโอ้น้อง ลำไยครับเอางวง จับหัวบา น้องอายครับ ก็อยากพามาทุกวันนะครับผม เพื่อให้น้องอาย ได้มีเพื่อน เพื่อนอ่า เพื่อนเล่นเพื่อน อ่าจะได้อยู่ด้วยกันนะครับผมน้องอายจะได้ไม่ ไม่เครียดครับ นะครับดู รู้สึกว่าลำไยไม่อยากให้น้องอายออกไปนะครับจะเรียกไว้ตลอดเลยครับ อายมามามา ครับลำไยครับ ลำไยน่าจะอายุประมาณ ตอนนี้น่าอายุอ่าสิบแปดสิบเก้าปีได้ครับ ลำไยก็เคยมีลูกหนึ่ง หนึ่งเชือกแล้วนะครับ นะครับก็อาการแบบ อยากเล่นกับน้องอายนะครับ เอา โอ้ย น้องอายน้องอายใส่เดินมาไกลครับเริ่ม น่าจะน่าจะหิวครับ ก็ เดินดมซ้ายดมขวาอยู่ครับ เอ๊ะ ก้อยก้อย เย้ต่อยต่อยเล่นมวย มามา เริ่มกลัว <laughs> กลัวน้องน้องเขาเล่นแรงนะครับผมมา เดี๋ยวเอาน้องออกแป๊บนึงครับเอา เอา ค่อยค่อย เย้ มาเอา มาเอา เล่นมา มามา มากี่แม่มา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  มาเดี๋ยว ก็